สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล คลิปนี้ก็จะจัดเต็มกับคอมเมนต์หลังจบแมตช์ไทยกับเนเธอร์แลนด์นะฮะ โดยที่ผมเนี่ยจะเริ่มจากคอมเมนต์ของชาวเนเธอร์แลนด์กันก่อนเลย เนื่องจากว่ามันมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่าแมตช์นี้มีข้อผิดพลาดเยอะเกินไป แต่ก็ยังได้เป็นแชมป์กลุ่ม แมตช์หน้าต้องดีกว่านี้ ไม่อย่างนั้นก็จบ คอมเมนต์ต่อมา เป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมของสาวๆ การที่ยืนหยัดได้ท่ามกลางกองเชียร์ที่มากมาย มันช่างวิเศษจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา จากนี้คือรอบน็อกเอาท์แล้วใช่ไหม แล้วก็มีคนมาตอบว่าใช่ คอมเมนต์ต่อมายังมีจุดที่ต้องปรับปรุง และฉันคิดว่าการแข่งขันระหว่างไทยกับเนเธอร์แลนด์เป็นเพียงการโฆษณาวอลเลย์บอล คอมเมนต์ต่อมา ด้วยการผสมผสานระหว่างรุ่นใหม่และรุ่นเก่า ฉันคิดว่านี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ขอให้ทีมโชคดีในรอบ16ทีมสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยนะสาวๆ คอมเมนต์ต่อมา บรรยากาศในสนามกองเชียร์ไทยสุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความยินดีอย่างจริงใจ คอมเมนต์ต่อมา เป็นแมตช์ที่สนุก และบรรยากาศในสนามก็สุดยอด คอมเมนต์ต่อมา ไทยแลนด์เมื่อพวกเขาได้เป็นเจ้าภาพ พวกเขาดูเป็นทีมที่น่ากลัวมาก โชคดีที่สาวๆชนะ และได้เป็นแชมป์กลุ่ม แสดงความยินดีด้วยสาวๆ คอมเมนต์ต่อมา กองเชียร์ไทยน่ารักมาก ฉันเห็นพวกเขาให้ของขวัญสาวๆด้วย ประเทศแห่งการเป็นมิตรและรอยยิ้ม คอมเมนต์ของชาวเนเธอร์แลนด์ก็จะประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าที่เหลือเนี่ยจะส่งกันแต่อีโมจิแสดงความยินดี อ่ะทีนี้ครับ เราบินจากเนเธอร์แลนด์กลับมาที่อาเซียนครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์นะครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า การแข่งขันดำเนินอย่างโคตรสนุก ไทยเกือบชนะ แต่แพ้เพราะส่วนสูงในช่วงท้ายเซตที่ 5 ส่วนสูงมันต่างกันจริง ๆ ส่วนสูงนี่มันสุดยอดจริง ๆ ในโลกวอลเลย์บอล คอมเมนต์ต่อมา ยินดีด้วยเนเธอร์แลนด์ที่เอาชนะไทยได้ แม้จะเสียเซตให้ไทยไปเยอะ แต่เนเธอร์แลนด์ก็สมควรชนะ ทุกคนต่างหวังให้ไทยตกรอบ แต่ทีมเจ้าบ้านก็ใช้ความได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์และผ่านเข้าสู่รอบต่อไปอย่างง่ายดาย คอมเมนต์ต่อมาเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมา ปีนอยเราเป็นคนดีและ support ไทยแลนด์ไม่ได้ขี้อิจฉาเหมือนเวียดแมน คอมเมนต์ต่อมา น่าเสียดายแทนไทย แต่ช็อตบล็อกทัชลูกสุดท้ายของเนเธอร์แลนด์ นิ้วไม่ได้ขยับที่เห็นคือเงา เพราะฉันดูช็อตนั้นซ้ำหลายครั้ง เสียดายที่ตอนท้ายเซตเนเธอร์แลนด์พลิกแซงได้หลายคะแนน โดยรวมถือว่าเป็นเกมที่สนุก คอมเมนต์ต่อมา หรือว่าไทยกำลังเลี่ยงแชมป์เก่าอย่างเซอร์เบีย มีคนมาต่อความเห็นว่า แต่ทั้งญี่ปุ่นกับเซอร์เบียต่างก็แข็งแกร่งทั้งคู่ คอมเมนต์ต่อมา สุดยอด วันนี้ไทยเล่นกับเนเธอร์แลนด์ตั้ง 5 เซต คอมเมนต์ต่อมา รอบต่อไปเซอร์เบียเจอเนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่นเจอไทย และไทยมีโอกาสเข้ารอบ คอมเมนต์ต่อมา ชัชชุออนตบพลาดหลายลูก มีคนมาต่อความเห็นว่า มีลูกรับยากๆหลายลูก แต่ฉันก็อยากให้เธอดื่มกาแฟก่อนลงสนาม คอมเมนต์ต่อมา จรัสพรหายไปไหน ทำไมอัชราพรได้ลงแป๊บเดียว มีคนเข้ามาต่อความเห็นว่าจรัสพรไม่มีชื่อตั้งแต่แรก และคนที่มาแทนที่คือศศิภาพร คอมเมนต์ต่อมา เป็นเกมที่สุดยอดมาก น่าเสียดายสำหรับไทยแลนด์ แม้พวกเขาจะเข้ารอบไปแล้วก็ตาม คอมเมนต์ต่อมา ลูกสุดท้าย ราชินีเมคอัพคงหมดแรงแล้ว น่าจะหมายถึงศศิภาพรนะครับ คนแรกเลยเข้ามาต่อความเห็นว่า ตั้งแต่เปิดตัวในทีมชาติ การแต่งหน้าของเธอก็สุดยอดจริงๆ คนที่สองบอกว่า ฉันตลกกับฉายานี้ แต่ฉันก็สังเกตนะว่าปากเธอสีแดงมาก คอมเมนต์ต่อมา เสียดายที่ชัชชุออนตบพลาดหลายลูก แต่แมตช์ต่อไป ฉันว่าไทยจะกลับมาแข็งแกร่ง คอมเมนต์ต่อมา ไทยเสียเองเยอะในช่วงท้ายเซต 5 รวมถึงแต้มสุดท้าย เหมือนพวกเขาจะประมาทในสนามตัวเอง คอมเมนต์ต่อมา เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือด คอมเมนต์ต่อมา เนเธอร์แลนด์บล็อกได้ดุดันมาก มีคนเข้ามาต่อคอมเมนต์ว่า เพราะเนเธอร์แลนด์มีผู้เล่นสูงใหญ่ คอมเมนต์ต่อมา สงสัยญี่ปุ่นเจอไทย น่าตื่นเต้นจริงๆ คนแรกเข้ามาต่อความเห็นว่า ญี่ปุ่นเป็นทีมที่มีการเล่นแบบผสมผสาน ซึ่งไทยก็มีทั้งสองทีมสไตล์เหมือนกัน ดังนั้นใช่ว่าญี่ปุ่นจะชนะไทย 3-0 ได้ อย่าลืมว่านี่คือสนามเหย้าของไทย ซึ่งมันช่วยพวกเขาได้มาก คนที่ 2 บอกว่าใน VNL ล่าสุด ทั้ง 2 ทีมก็เล่นกัน 5 เซต มันจึงยากที่จะบอกว่าใครชนะ คนที่ 3 บอกว่า ฉันว่าไทยจะได้เปรียบ เพราะพวกเขาเล่นผสมผสานได้ดีกว่า และคุ้นกับสนามแล้ว คนที่ 4 บอกว่าบางครั้งทีมญี่ปุ่นก็ไม่ชินกับคู่ต่อสู้ที่มีรูปแบบการเล่นเหมือนกับพวกเขา คอมเมนต์ต่อมา ลูกสุดท้ายเหมือนจะรีบไปหน่อยนะ ฮ่าฮ่าคอมเมนต์ต่อมา ไม่ว่าญี่ปุ่นหรือเซอร์เบีย มาเจอไทยฟอร์มแบบนี้ก็ขอให้โชคดีนะ ฮ่าฮ่าคอมเมนต์ต่อมา ไทยคงเจอเซอร์เบียในสภาพที่ดาวดังเซอร์เบียบาดเจ็บ คอมเมนต์ต่อมานำ12-10 แล้วก็สำลักตัวเอง คอมเมนต์ต่อมา แมตช์นี้สนุกมาก แต่ทำไมฉันง่วงจัง ฮ่าฮ่าคอมเมนต์ต่อมา ถ้าไทยฟอร์มแบบนี้ ฉันว่าอันดับของพวกเขาคงจะได้เพิ่มขึ้นแน่ คอมเมนต์ต่อมา เสียดาย ตอนนี้ฉันยังตื่นเต้นอยู่เลย ฉันคิดว่าไทยชนะไปแล้ว แต่ช่างเถอะ ยังไงไทยก็เข้ารอบอยู่ดี นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของชาวฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งก็มีการชื่นชมทีมไทยบ้าง มีการพูดถึงตัวของชัชชุออนบ้าง แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะพูดถึงเรื่องที่ไทยจะเจอใครในรอบ16ทีมสุดท้าย มาต่อกันที่คอมเมนต์ของเพื่อนรักเวียดนามครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่าไทยแลนด์ได้มา 2 เซต เพราะแรงเชียร์ในบ้าน ไทยเถียงกรรมการทั้งทีม โชคดีที่กรรมการไม่คล้อยตาม ถึงฉันจะเกลียดไทยแลนด์มาก แต่ก็ต้องยอมรับเกมรุกและเกมรับของไทยสุดยอดมาก สู้กับเนเธอร์แลนด์ที่แข็งแกร่งได้ขนาดนี้ และเกือบชนะในเซตที่ 5 ปลายปีที่ต้องเจอกัน เวียดนามที่ไม่มีตู้เย็น เจอกับไทยคงเหนื่อยแน่ แล้วก็แนบอิโมจิยิ้ม คอมเมนต์ต่อมา ลูกสุดท้าย บอลไม่โดนนิ้วเพราะนิ้วไม่สั่น แต่ทั้งทีมก็มาประท้วงกรรมการ นี่คือกรรมการของ FIVB ไม่ใช่กรรมการคนนั้นนะ จะประท้วงไปทำไม ประท้วงไปทำไม คอมเมนต์ต่อมา ไทยไม่เพียงทำลายคำสาป 11 ปี ด้วยการได้เซต แต่พวกเขายังเกือบชนะเกมด้วย วันนี้ไทยเล่นดีจริง แต่โชคแค่ไม่เข้าข้าง คอมเมนต์ต่อมา ตอนนี้ไทยเล่นดีมาก พวกเขาทัดเทียมกับทีมที่แข็งแกร่งแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ไทยเล่นดีทั้งเกมรุกและเกมป้องกัน คอมเมนต์ต่อมา ฉันดูวอลเลย์บอลมาก็นานแล้ว เพิ่งเคยเห็นศศิแบกทีมชาติไทย แต่ก็แพ้อยู่ดี เพราะลูกสุดท้ายเธอทำอะไรลงไป แล้วก็แนบอีโมจิหัวเราะมา 2 อัน คอมเมนต์ต่อมา แมตช์นี้ไทยเล่นดีมากศศิวันนี้ก็ยอดเยี่ยม แต่ชัชชุมีอาการบาดเจ็บเลยเล่นไม่ค่อยดี คอมเมนต์ต่อมา เซตแรกและเซต3ปิดเซตโดยศศิ ส่วนเซต5ก็ปิดเซตโดยศศิเช่นกัน ต้องยอมรับว่าวันนี้ไทยเล่นได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมา ต้องยอมรับว่านี่คือแมตช์ที่ดีที่สุด และดราม่าที่สุด นับตั้งแต่เริ่มการแข่งขัน คอมเมนต์ต่อมา ชอบช็อตที่ศศิลงไปนอนหัวเราะ ฮ่าฮ่ามีคนเข้ามาต่อความเห็นว่าฉันก็ด้วย คอมเมนต์ต่อมา ไทยคงคิดว่านี่คือซีวีลีกถึงได้กล้าไปกดดันกรรมการ คอมเมนต์ต่อมาทัวร์นาเมนต์นี้ไทยเล่นดีนะ แต่หวังว่าจะแพ้ญี่ปุ่น แล้วก็แนบอิโมจิหัวเราะมา 4 อัน คอมเมนต์ต่อมาศศิบอกว่าสปอตไลท์ต้องเป็นของฉัน แล้วก็แนบอิโมจิหัวเราะ คอมเมนต์ต่อมาเถียงกรรมการอีกแล้ว ไม่ละอายบ้างหรือไง คุณแม่ไทยแลนด์ แล้วก็แนบอิโมจิเหงื่อตก คอมเมนต์ต่อมา ถ้าไม่ใช่เพราะเบอร์ 18 เนเธอร์แลนด์คงชนะไปแล้ว เขาน่าจะหมายถึงเจสเปอร์ของเนเธอร์แลนด์นะครับ คอมเมนต์ต่อมา ไทยก็ยังสุดยอด คอมเมนต์ต่อมา เสียดายนิดเดียว นัดหน้าเอาใหม่นะสาวไทย คอมเมนต์ต่อมา Thailand number one คอมเมนต์ต่อมา เนเธอร์แลนด์แกร่งเกินจะล้มได้ และเหนือกว่าทางกายภาพ คอมเมนต์ต่อมา ไทยแลนด์ก็ยังเล่นดี คอมเมนต์ต่อมา เนเธอร์แลนด์ต้องขอบคุณ 2 ผู้เล่นไทยที่ช่วยเซฟ 2 ลูกสุดท้ายไว้ให้ คอมเมนต์ต่อมา ผลงานของชชุค่อนข้างที่จะคงที่ในทัวร์นาเมนต์นี้ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะดูไทยเจอกับญี่ปุ่นอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาศศินี่เก่งและดุร้ายจริงๆ ทัดดาวก็ดุร้ายเหมือนกัน แมตช์นี้สู้กันมันสุดยอด คอมเมนต์ต่อมา เซต5ไทยแลนด์แพ้ 16-14 คงอยากแก้มือใน VNL แน่ คอมเมนต์ต่อมา แมตช์นี้ยอดเยี่ยมมาก โอกาสสูงที่ไทยจะเจอญี่ปุ่น แล้วก็แนบอิโมจิไฟลุก คอมเมนต์ต่อมา เป็นแมตช์ที่ดีมาก ต้องบอกว่าเกมรับของไทยทำได้ดี และเกมรุกก็ดีมาก คอมเมนต์ต่อมา เราควรหยุดเปรียบเทียบระหว่างไทยกับเวียดนามได้แล้ว เพราะมันต่างกันเกินไป คอมเมนต์ต่อมา ไทยอาจมีสิทธิ์เข้ารอบ top 8 ปิดท้ายกันที่คอมเมนต์นี้นะฮะ ก็คือเขาแนบรูปนี้มา แล้วก็พิมพ์ว่ามีใครไปช่วยศศิหรือยัง แล้วก็แนบอิโมจิอุ๊บมา 2 อัน นี่ก็เป็นความเห็นของแฟนเวียดนามบางส่วนนะครับ คือถึงจะมีแซวเรานะฮะในเรื่องที่เราไปประท้วงบ้าง มีแซวเรื่องศศิภาพรบ้าง แต่ว่าโดยส่วนใหญ่อันนี้ต้องยอมรับตรงๆว่าคอมเมนต์เนี่ยแทบจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็คือถึงแม้ไทยจะแพ้เนเธอร์แลนด์3-2 เซต แต่ชาวเวียดนามทุกคนยอมรับว่าแมตช์นี้ไทยเล่นได้ดีจริงๆ ซึ่งในรอบ6ทีมสุดท้ายนะครับ ผมว่านะคู่ของไทยเนี่ยไม่ว่าเราจะเจอกับใครนะครับ น่าจะเป็นที่จับจ้องของทางอาเซียนแน่นอน เพราะว่าตอนนี้สาวไทยของเราเนี่ยเล่นได้โคตรมัน นี่คือขนาดแพ้นะฮะ ยังมีแต่คอมเมนต์ชื่นชมขนาดนี้อ่ะและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับ บายครับ